สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับเครื่องยนต์ AO94 HINO นะครับ 344 แรงม้า เครื่องยนต์ตรงรุ่นบ้านเราที่เป็นตัวท็อป รถห้างณปัจจุบันนะครับ ใครเครื่องยนต์มีปัญหานะครับ น้ำแห้งน้ำดันนะครับ ไม่ต้องซ่อมให้เสียเวลานะครับ เรามาแบบสภาพ เครื่อง test ป้ายแดงเลยนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพสดใหม่พร้อมใช้นะครับ วางได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ไม่ต้องปรับระบบกล่องให้วุ่นวายนะครับ ครบถ้วนนะครับ พร้อมใช้งานทันทีนะครับสำหรับ AO94 ตัวนี้นะครับ ดูครับ ก้นอลูมิเนียมทุกอย่างครบเป๊ะชัดนะครับ นี่ครับอะไหล่เดิมๆอยู่ครบนะครับ ญี่ปุ่นแท้ๆแน่นอนนะครับ นี่ครับไม่เคยเปิดนะครับ สีแต้มยังอยู่นะครับนี่ครับ มาพร้อมอุปกรณ์ครบๆแบบนี้นะครับ ครับของน้ำมันเครื่องก็ของแท้นะครับนี่ครับ ดูยางข้อต่อนะครับ อยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับ ชัดเป๊ะทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันนะครับ ใครอยากได้เครื่องยนต์ที่รับประกันแน่นอนว่าคุณได้ใช้งานยาวๆแน่ๆนะครับเรียนเชิญนะครับที่เซียงกงสระบุรีนะครับ เราคัดมาอย่างดีเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้ใช้เครื่องที่มีคุณภาพไม่ต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆนะครับ ที่นี่รับติดตั้งครบวงจรนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ HINO AO94 นะครับ ตรงรุ่นบ้านเราที่พร้อมทดแทนเครื่องที่ชำรุดของทุกท่านนะครับ สภาพป้ายแดงนะครับ เครื่อง test สีแห้งๆเดิมๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใสๆไร้ไอไร้ควันนะครับ 344 แรงม้าเทอร์โบเดียวนะครับ ร้านเราสำหรับเทอร์โบคู่เราก็มีนะครับ ตัวนั้นจะเป็น 380 แรงม้านะครับ ถ้าอยากได้รุ่นแบบไหนนะครับ เข้ามาปรึกษาเราได้นะครับ เราสามารถให้คำแนะนำและบริการเครื่องยนต์ตรงรุ่นที่เหมาะกับทุกท่านนะครับ เหมาะกับการใช้งานนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้แรงเกินไป ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์ที่เก่าเกินไปนะครับ อ้าวเร่งหน่อยครับ ตัวนี้พร้อมลงประจำการทันทีนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงนะครับผม เอาอีกทีอีกที โอเคเอาพ่อ ตัวนี้ฝามีเนียมตรงรุ่นนะครับ รับรองนะครับ ใครกำลังตามหาอยู่ รีบๆเข้ามาจับจองนะครับ เหมาะกับทุกท่านจริงๆนะครับ ที่เซียงกงสระบุรีเท่านั้นนะครับ